เป็นร้อยละ 60 นะคะ ตัดที่ 60 นะคะ รับได้นะทุกคนพยักหน้าเนาะ แต่คืนนี้ให้ทำทั้งคืนเลยนะคะ เอาดิ เอาดิ เออ เอาดิ ปล่อยคืนนี้เลย เอาสิ จะเอากับเราไหม นะคะ การบ้านนะคะ care plan การบ้าน care plan เดี๋ยวเราจะอธิบายนะคะพรุ่งนี้ก็คือว่าที่ทำเนี่ยค่ะ ที่เราฝึกวันนี้ทั้งหมดนะคะ สุดท้ายไปจบอยู่ที่การบ้านที่เราจะให้ไปทำช่วงวันที่ 28 ถึง 30 ไม่ต้องเข้าซูมนะคะ ตรงนั้น แต่เราจะมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน1วันคือวันที่ 4 เมษายนนะคะ โอเคเนาะใครพร้อมเข้าแต่ตอนนั้นคะแนนไม่มีแล้วนะคะ ตัดแล้วนะคะ เป็นร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ว่าท่าน ไปทำแล้ว มีประเด็นปัญหาอะไร ที่ทางส่วนกลางหรือทางวิทยากร support มานะคะ ตรงนี้ว่าเราจะช่วยกันในการแก้ไขหลักสูตรยังไงนะคะ ตรงนี้นะเข้าห้องเรียน10คะแนนเนาะโอเค ส่วนของ onsite นะคะออนไลน์นะคะออนไลน์นี่ก็เหมือนกันนะคะ คะแนนสอบเหมือนกันคะแนนการบ้านแต่เราไปเพิ่มคะแนนเข้าห้องเรียนนิดนึงนะคะ เป็น20นะคะขาด1ครั้งเราก็ โอเคถือว่าผ่านแต่ถ้าขาด2ครั้งขึ้นไปมากกว่า2ครั้งขึ้นไปก็ไม่ผ่านนะคะ ตามนี้เนาะ ยุติธรรมไหมคะ โอเค เพราะฉะนั้นก็กลับได้เดี๋ยวถามน้องวิวนิดนึงเราจะปล่อย post-test ตอนกี่โมงทำพร้อมกันนะคะ ทั้งออนไลน์และ onsite นะคะ ทำค้างเช้าเลยเหรอเมาอ่ะ มันไม่ใช่วงเล่าเด้อวงทำ post-test ทำค้างเช้าเอาพระบิณฑบาตเลยไหมจะได้ถ้าผ่านไม่ผ่านก็โอเคไหมนะน้องวิวปล่อยกี่โมงลูก อะไรนะ อะไรนะ ไม่ว่าจะปล่อยคืนนี้ไปเลยไม่ต้องไปรอแล้วเพราะว่าวันสุดท้ายไม่มีคะแนนแล้ว ให้ทางถ้าใครมี ยังไงยังไงนะคะ ก็ถ้าใครจะใช้รถของส่วนกลางก็ได้นะคะ ตรงนี้ใครจะพลอยไปก็ได้เนาะ ใครอยู่ไกลเขต5ไปยังไง เขต8ฉันถามเขต5นู้นข้างหลัง <laughs> โอเค มีรถมารับนะคะ ใครไม่มีรถก็ บอกนะคะ แจ้งได้ส่วนใครที่ เขต5มีรถก็เหลือที่นั่งก็ฝากเพื่อนไปด้วยนะคะเผื่อเพื่อนจะไปด้วยนะคะ ต้องแชร์กันนะคะโอเค ไม่มีอะไรแล้วทุกท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยและรอดูในไลน์นะคะ ว่าน้องเขาจะส่งกันตอนไหนนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ นะ จ้ะ จ้ะ ใครไปเที่ยวก็ทำในวงแท็กนั่นแหละค่ะวงเที่ยวอะไรโอเค เล็กเอ้ย โอเคนะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้ง3ท่านนะครับ แล้วก็ขอแจ้งกำหนดการในวันพรุ่ง ก็
ไม่มีสอบซ่อมนะคะ แล้วก็ทำมีระยะเวลาทำนะคะ ไม่โอเพนนะคะ ต้องมีกำหนดเวลาชัดเจนนะคะ ทำจนกว่าจะผ่านได้ไหมอันนี้เนี่ย
ขออนุญาตนะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับคนที่จะสั่งโรตีสายไหมร้าน RBD นะครับ สามารถลงชื่อได้ที่ทีมผู้จัดข้างหลังได้เลยนะครับครับผม
พรุ่งนี้ออนไลน์อบรมด้วยนะคะพรุ่งนี้ออนไลน์ค่ะใครสะดวกนะคะถ้าใครไม่สะดวกก็เอาหูฟังใส่นะคะสมมุติไปเที่ยวกับลูกหรือสามีอะไรก็เอาหูใส่หูฟังแล้วก็ เข้ามาเลยนะคะพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เลิกเที่ยงค่ะสอบคืนนี้ค่ะสอบคืนนี้ สอบคืนนี้นะคะ สำหรับออนไลน์นะคะสมมุติว่าใครเดินทางไปไหนก็เปิดไว้นะคะทำรอบเดียวพอค่ะรอบเดียว <laughs> ทำกี่โมงใช่ไหมคะเห็นส่วนใหญ่บอกว่า 2 ทุ่มนะคะ ค่ะเห็นส่วนใหญ่น้องบอกว่าข้างหลังกำลังดูว่าเชฟจะมากี่ทุ่มเดี๋ยวแจ้งอีกทีนึงค่ะดูช่วยดูไลน์กันด้วยนะคะทีม onsite นะคะ พรุ่งนี้นะคะ <laughs> อาจารย์อย่าโหดอาจารย์ไม่โหดอาจารย์แค่มีระเบียบเฉยๆ โอเคนะคะดูด้วยนะคะเห็นบอกว่าอาจารย์แจ้งตอน 19.00 นะคะ เอาขอชีวิตฉันจะ โอ้ยพี่น้องลดคะแนนลงมาแล้วนะคะลดเหลือ39ข้อเอง มากค่ะ อ๋อตอนนี้ นี่ศีลอดนี่เขากินได้ตั้งแต่กี่โมงอะ ศีลอดนี่กับเริ่มกินได้กี่โมงพระอาทิตย์ตกดินใช่ไหมพอดีเลย19หลังศีล ที่บ้านไม่มีสัญญาณ การที่บ้านก็ติดต่อน้องวิวนะคะน้องวิวเลยนะคะตรงนี้ถ้าเกิดกับ ค่ะ39จาก65ถือว่าผ่านค่ะ ทำจนกว่าจะผ่านก็ทำเร็วๆสิเปิดมาดูไม่ผ่านก็ทำใหม่นั่นแหละแต่ถ้าต้องอยู่ในระยะเวลาไง
หมายถึงว่าทำใหม่ได้ใช่ไหมคะ